ได้จัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือนะครับช้างซึ่งมีเป็นเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีคุณประโยชน์ต่อวันนี้ครับวันนี้ก็มีแขกผูคค้มีเกียรติมาหลายท่านด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแขกผูคค้มีเกียรติว่าที่เราและขอขอบคุณค,คุณอภิราบนะครับคุณโสภานะครับ อุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษนะครับนาครับนกสมาคมมะคุเทศจังหวัดเชียงใหม่ครับงานวันนี้จะผู้ให้ใช้สถานที่นะครับที่น่ารักมาตลอดนะครับสําหรับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็ท่านเป็นคนมีใจบุญนะผมรู้จักท่านก็คือใจบุญมาตลอดคือช่วยเด็กบ้างช่วยสิ่งต่างๆบ้างวันนี้เราจะโดด รณานะครับคุณสุภมิตรกิจจามิพัฒน์เลขาที่การสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดครับก็นะครับขอนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับก็ในวันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็มาเจอผมในบทบาทใหม่นะครับของเลขาที่การสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่ครับนะครับที่ที่ที่อยู่ในวันนี้นะครับก็คือนะครับท่านแรกคุณอัด วีระไวยทะนะครับนะครับเป็นรองเลขาธิการสมาคมนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือผู้ช่วยเลขาธิการนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับรวมในทางทีมเลขาานะครับส่วนทางความือของผมก็เป็นคุณเอกนะครับเดือดร้อนของของปางช้างที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่บางส่วนนะครับ จนนะครับในในงานนะครับก็ในวันนั้นเป็นบันเบกด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมบางส่วนนะครับแล้วกิจกรรมหลักๆก็คือทางศิลปินเองนะครับศิลปินอ้อลืมไปต้องแจ้งกันเราจัดงานที่เชียงใหม่อาร์ตมิวเซียมนะครับที่อยู่แม่อ่อนนะครับโดยกลุ่มศิลปินล้านนานะครับก็ได้นำภาพนะครับเราจนในวันนั้นเองเราก็มีาการประมูลภาพมีโซบิเนียร์อื่นๆ ที่เป็นของสมาชิกนะครับที่มอบสมาคมช้างอีกอนะครับที่ที่ที่ดูแลช้างนะครับหรือกับโรงพยาบาลช้างซึ่งรายละเอียดตรงนี้เรากําลังดูอยู่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างซึ่งความชัดเจนก็มีต้องขอให้ช่วยในเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับกับโครงการตรงนี้นะครับเพราะว่าช้างนะครับก็ก็ลดจำดนวนกันไปนะครับ ราะตอนนี้ก็คือวิกฤตวิกฤตมากแลบบ้วเพราะตอนนี้ช้างเองเนี่ยก็วานช้างเองต้องไปหาญ้าตามเชิงเขาตาม่าเขาตัดมาซึ่งมันไม่พอิีคือผมเปรียบอย่างนี้ดีกว่าหญ้าเองเนี่ยกำบับช้างก็เบ่งข้าวคือมันไม่มีกลับไม่มีหญ้เดียวมันก็ท้องผูกใช่ไหมแล้วก็จะมี โลกตามมาจากทางสิงนะครับสิงเข้ามาช่วยในเรื่องของอาหารโดยที่เขาจะมอบอาหารก็คือปผลิตภัณฑ์จากไร่บุญรอดที่เชียงรายนะครับก็คือเขาจะขนมาให้กับทางทางเรานะครับแล้วเราก็กระจายให้กับช้าง,งเหมือนกับจากวันที่ได้บอกคู่งินเพื่อว่าจะได้กินอยู่แค่นั้นเอง นะฮะมันทีนี้ก็คิดว่าถ้ายัางไงเนี่ยรบกวนพี่สื่อมวลชนทั้งหลายลองดูว่าถ้าเกิดไปดูแล้รอบพอจะทําอะไรหรือว่านอกจากว่าในโซนโครงขานเองเนี่ยถ้าเกิดม,มีอะไรน,น,นเสนอทางทางพี่น้องทั่วประเทศน,นะฮะได,ได,ได,ได้ได้เข้ามา,อาลองสัมผัสกับช้างอย่างใกล้ชิดครับผมนะครับมออภาพแล้วก็ท่านอื่นๆมออภาพให้เราเพื่อนำมาประมูลในวันที่9้าด้วยครับ เกิดมาได้นี่มันก็มันเกิดผลกระทบทางการท่องเที่ยวทางเศรษฐ,ฐ,ฐกิจอะไรต่างๆเข้ามาเพราะว่าตัวกิจกรรมบนถนนเองอะไรต่างๆสัตว์นะครับเพราะว่าหนึ่งต้องการฟื้นเรื่องการเที่ยวเนาะเรื่องเศรษฐ,ฐกิจสําคัญก็คล้ายๆช้างเหมือนกันครับแต่ตัวนี้เป็นผู้ประกอบการนะฮะที่อยู่ในย่านไนไรประสาย่านนเองนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของตัวสินค้า2รูปแบบสมมีถนนคนเดินวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งนักท่องเที่ยวบ้านเราที่มาเนี่ย มักจะมาตรงกับวันหยุดวันหลายๆอย่างสินค้าที่ไนท์เคยมีก็ไปอยู่ที่ถนนสองเส้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นการที่จะฟื้นโครงการตรงนี้สมาคมเองมีมีเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะแน่วแน่แนเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยทุกภาคส่วนครับ